สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะบรรยากาศในช่วงเช้าครับ เวลา 6 นาฬิกาตรงเลยนะฮะ นี่ก็เป็นตารางเวลาขบวนรถขาออกนะครับ นี้6โมง1นาทีนะ เวลา6นาฬิกา10นาทีครับ ขณะนี้เร็วขบวนรถ ด่วนพิเศษอีสานมะคาขบวนที่ 26 ขบวนที่ 26 จากหนองคาย วิ่งเข้าย่านครับ อีสานมันคาอีสานมันคา ซึ่งในขณะนี้เร็วขบวนรถเร็วขบวนเลขที่ 135 135 ไปทางอุบลราชธานี SY 5217 ครับ ออกจากย่านไปเทียบขึ้นชานชาลาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ SY 5247 หัวขบวน 26 นะครับ วิ่งกลับลงมาจากบางซื่อ ซึ่งในขณะนี้มีริ้วขบวนรถเข้ามาครับ เป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษ เส้นทางรถไฟสายเหนือขบวนที่ 14 ขบวนที่ 14 จากเชียงใหม่ครับ โอ้โหวสพ1001 นะ หายากเลยนะคันนี้ดูรูปทรงนะ โอ้โห ถัดมาด้วยบนอปนะ สีใหม่เลยครับคันนี้ 1015 หรือเปล่า ใช่จริงด้วยนะครับ 1015 นะ 135 ก็ออกไปแล้วนะครับตัวนะทางด้านขวามือนะ ขณะนี้ริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 111 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เส้นทางรถไฟสายเหนือไปทางเด่นชัย ออกจากย่านครับ วันนี้ใช้เป็น QSY 5212 เลยนะ ปกติแล้วขบวนนี้ใช้เป็นหัวจักรธรรมดาแล้วหัวจักรทั่วไปแต่วันนี้ใช้เป็น QSY เลยนะครับ เพราะว่ามีการพ่วงตู้จัดเฉพาะนะ ซึ่งในขณะนี้มีริ้วขบวนรถเข้ามาครับ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 จากนครศรีธรรมราชครับเที่ยวนี้ยาวมากๆเลยนะเรียกว่ามากๆเลยเพราะยาวถึง 15 คันเลยนะครับ ดูนะขบวน 111 วันนี้ก็ใช้เป็น QSY นะครับ พร้อมด้วย พ่วงตู้รถจัดเฉพาะนะบจคป ทางด้านต่อท้ายของขบวนรถนะครับ ส่วนนี้นะขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 จากนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี ใช้เป็นรถจักร QSY หมายเลข 5250 นะครับ แล้วจอดรอสัญญาณเข้าย่านนะครับ โอ้โห ชั้น 1 2 คันเลย 1003 1016 ครับ มีตู้เสริมด้วยนะรถนอน CTV นะครับ 36 ที่นั่งนะ ขบวนตอง 1 ก็ไปแล้วนะฮะ 86 บัง โอ้โห สองคันสุดท้ายครับ รถนอนตู้เสริมจากสุราษฎร์ธานี คันที่ 13 และ 14 นะฮะ ริ้วขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางเครื่องปรับอากาศขบวนที่ 43 43 ปลายทางสุราษฎร์ธานีครับ ออกจากย่านนะ 2542 2121 แล้วก็ปิดท้ายด้วย 2535 ขณะนี้ริ้วขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 10 ขบวนที่ 10 จากเชียงใหม่ SY 5236 ครับ วิ่งเข้าย่านแล้ว โอเวอร์คาร์นะครับปิดท้าย ริ้วขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่ย่านในขณะนี้ครับเป็นรถด่วนขบวนที่ 84 เส้นทางรถไฟสายใต้จากตรังนะเข้าย่านครับ QSY 5204 84 ในเที่ยววันนี้พิเศษมากนะครับ รถสัมภาระ 2 คันเลยนะ SY 524 5204 นะครับก็นี่นะ รถสัมภาระ 2 คันครับบสพ29แล้วก็บพห65นะครับ หายากเลยนะพ่วง2คันแบบนี้บพห60นะ บพห60 นี้ก็ออกวาระมาใหม่นะครับ มาจากอุตรดิตถ์นู่นเลยนะ ตอนนี้ก็รถสัมภาระนะครับอีกคันหนึ่งบสพ60นะรถสัมภาระขบวน84นะครับ มี2คันเลยนะโอ้โห ตอนนี้เร่งเครื่องเข้าย่านแล้วนะครับ วิ่งเข้าย่านแล้วนะโอ้โหไปอย่างไวนะ เข้าย่านอย่างไวเลยนะ ไปดีครับโอ้โหนู่นนะโอ้โหอย่างไวเลย โอ้โห QSY 5204หัวขบวน84ครับวิ่งกลับโรงจักรบางซื่อ โอ้โหนี่นะเจอ จ่าฝูงนะครับ4001คันแรก ตอนนี้เวลา 7:50 น.นะครับด้านบนนะที่กำลังลงมานั่นคือรถเร็ ร็วขบวนที่ 168 168 จากกันตังนะ รถล่าช้ามา 150 นาทีนะครับรถจากชำรุดที่สถานีชุมพร ส่วนที่กำลังเข้ามานี่นะครับเป็นขบวนรถเร็วขบวนเลขที่ 140 140 เส้นทางรถไฟสายอีสานจากอุบลราชธานี QSY 5237 ครับวิ่งเข้าย่านแล้ว 18 GEA 4529นะครับที่ทำมา คันชำรุดแอดมินไม่แน่ใจนะว่าเลขอะไรนะครับน่าจะ 4543รถสัมภาระ3คันเลยนะครับเป็นบนท1คันบชส1คันแล้วก็บพหอีก1คันนะ รถเร็วขบวนที่140 140จากอุบลราชธานี วิ่งเข้าย่าน LD แล้วครับ เป็นรถเร็วในเส้นทางไฟสายอีสานที่มีการพ่วงตู้นอนด้วยนะครับบพห1115แดดนี่กำลังสวยเลยนะโอ้โห มีของดีด้านท้ายขบวนด้วยนะ สีเขียวๆมาเลย เป็นรถบสสนะครับรถโบกี้ชั้น2และ3ติดกันนะฮะคันรองสุดท้ายนี่ก็บสสนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายก็บสสแต่เป็นสีเขียวนะโอ้โห เด็ดเลยนะหนึ่งเดียวนะครับที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะ ถึงย่านแล้วครับขบวน140จากอุบลราชธานี ก็คลิปนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ